สถานการณ์โควิด -19 ที่สหรัฐอเมริกาก็ยังไม่ทันดีขึ้น มีการประท้วง Black Lives Matter ด้วยก็ยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดค่ะ ทรัมป์เจอมรสุมอีกแล้ว เพราะว่าจอห์น โบลตันนะคะ อดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของตัวเองเนี่ย ออกมาเขียนหนังสือแฉยับสับแหลกเลยเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจของประธานาธิบดีทรัมป์ที่เขามองว่าหุนหันพลันแล่น แล้วก็สนใจแต่กับการเลือกตั้งครั้งหน้าเท่านั้นของตัวเองมากกว่าผลประโยชน์ของชาติ ที่สำคัญนะคะหมัดเด็ดก็คือเขาแฉว่าทรัมป์เนี่ยเคยขอให้สีจิ้นผิงช่วยให้ชนะการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยค่ะ คุณจอห์น โบลตันนะคะก็คือเนี่ยค่ะเขาเป็นอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของทรัมป์แล้วก็เคยถูกไล่ออก แต่ว่าตอนไล่ออกนะคะก็มีจังหวะ สับสนเหมือนกัน เพราะว่าทรัมป์เนี่ยทวีตว่าเขาเนี่ยไล่โบตันออกไปแล้ว แต่ว่าโบตันเนี่ยบอกว่าไม่ทรัมป์ไม่ได้ไล่เขาออกเขาเนี่ยขอไปออกเอง อย่างไรก็ตามค่ะในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเหมือนมันเป็นวัฒนธรรมว่าคนที่ได้ตำแหน่งใหญ่ๆเนี่ยนะคะพี่กอย่า
ค่ะ
พอออกจากตำแหน่งเนี่ยก็จะออกมาเขียนหนังสือชีวประวัติว่าตอนที่ดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยมีการตัดสินใจอะไรยังไง หรือว่าไปพบเจอได้แง่คิดยังไงบ้างค่ะ ซึ่งคุณจอห์น โบตันเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน วันนี้เลยของสหรัฐอเมริกานะคะ เขากำลังจะออกหนังสือ ชื่อเรื่องว่า The Room Where It Happens A White House Memoir แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าบันทึกทำเนียบขาว ห้องที่เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นค่ะ นักข่าวหลายคนก็ได้อ่านต้นฉบับก่อนที่จะมีการวางขายในวันนี้นะคะ แล้วก็จอห์น โบตันเองเนี่ยก็ออกเดินสายไปให้สัมภาษณ์ที่นู่นที่นี่เพื่อโปรโมทหนังสือค่ะ เราก็เลยได้ฟังน้ำจิ้มกัน ซึ่งพลอยก็รวบรวมมานะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยโบตันบอกว่าทรัมป์ไม่เหมาะกับตำแหน่งประธานาธิบดีเลยค่ะ คนฮือฮามากเลยนะคะพี่กอย่าเพราะว่าโบตันเนี่ยเป็นข้าราชการระดับสูงของสหรัฐเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เป็นที่รู้จักในฐานะข้าราชการที่มีความเป็นอนุรักษ์นิยมสูงมาก แล้วก็น่าจะเป็นผู้สนับสนุนพรรครีพับลิกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่าทรัมป์เนี่ยไม่มีความสามารถในการบริหารงาน เป็นคนเอาแน่เอานอนไม่ได้ แล้วก็หุนหันพลันแล่นนะคะ นอกจากนี้ก็แฉด้วยว่าการดำเนินนโยบายต่างประเทศของทรัมป์จะทำอะไรเนี่ยคิดไปถึงคะแนนเสียงเลือกตั้งครั้งหน้าก่อนเสมอ แล้วก็ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวในการดำเนินนโยบายความมั่นคงตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดีลกับเกาหลีเหนือ รัสเซีย จีน ยูเครน อันนี้เขาบอกด้วยว่าเป็นแค่ตัวอย่างใหญ่ ๆ เท่านั้นในเล่มมีอีกเยอะค่ะ เขาบอกว่าที่ผ่านมาทรัมป์พยายามจะนำเสนอว่าตัวเองเป็นผู้นำที่รู้ดีตลอดเวลาว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ แต่จริงๆแล้วโบตันบอกว่าทรัมป์เนี่ยไม่ค่อยอ่านสรุปการข่าวอะไรที่ฝ่ายข่าวกรองทำมาเลย แล้วก็ไม่ค่อยเต็มใจที่จะรับข้อมูลต่างๆ อย่างเป็นระบบจากผู้เชี่ยวชาญที่ปกติแล้วประธานาธิบดีเนี่ยควรจะต้องรับฟังจากภาคส่วนต่างๆ เพื่อประกอบการตัดสินใจเรื่องสำคัญๆค่ะ นอกจากนี้ก็บอกว่าจริง ๆ แล้วตอนที่โดนัลด์ทรัมป์ตัดสินใจเรื่องความเป็นความตายอะไรเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจตามหลักนะคะ แต่ว่าเลือกเอาทางที่จะทำให้เขาได้คะแนนเสียงมากที่สุดในการเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะ เขาบอกเลยว่าโบตันใช้คำว่านิสัยแบบนี้เนี่ยมองว่าทรัมป์เนี่ยเป็นอันตรายต่อประเทศชาติเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในความสัมพันธ์กับผู้นำโลกคนอื่น ตรงนี้เป็นส่วนของหนังสือที่มีสีสันมากเลยนะคะนักข่าวหลายคนก็หยิบมาเขียนค่ะบอกว่าทรัมป์เนี่ยไม่ทันเกมชาวบ้านเขาเลยค่ะปล่อยให้วลาดิเมียร์ปูตินซึ่งเป็นผู้นำรัสเซียเนี่ยปั่นหัวจนยับเลยนอกจากนี้ก็พูดถึงตอนที่ทรัมป์ไปพบกับคิมจองอึนนะคะที่เป็นภาพประวัติศาสตร์ว่าผู้นำสหรัฐจับมือกับผู้นำเกาหลีเหนือครั้งแรกในรอบหลายสิบปีเนี่ยนะคะตอนนั้นเขาบอกว่าแทนที่ทรัมป์จะโฟกัสว่าจะเจรจาอะไรในรายละเอียดแต่ว่าวันทั้งวันนั้นน่ะทรัมป์เอาแต่ถามว่าจะมีสื่ออยู่ที่การแถลงข่าวท้ายงานกี่คนสนใจแต่เรื่องนี้จริงๆเพราะว่าทั้งหมดของงานนี้ทรัมป์มองว่าเป็นโอกาสในการถ่ายรูปครั้งใหญ่ที่จะให้ประโยชน์กับเขามากๆเลยค่ะเมื่อกี้เห็นภาพแวบๆว่ามีน้องสาวคิมจองอึนอยู่ฉากหลังด้วยค่ะตอนนั้นน้องสาวคิมจองอึนก็ติดตามคิมจองอึนไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็นับว่าเป็นผู้มีอิทธิพลรายใหม่ของเกาหลีเหนือเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
กลับมาที่คุณโบตันค่ะหนังสือของคุณโบตันบอกว่าระหว่างการประชุมเนี่ยทรัมป์ใช้เวลาไปกับการกล่าวชื่นชมคิมจองอึนไม่หยุดปากเลยโบตันมองว่าคือประธานาธิบดีแต่ละคนเนี่ยก็มีสไตล์ของตัวเองในการเจรจาเนาะแต่ว่าเขามองว่าสไตล์ของทรัมป์เนี่ยมันเป็นอันตรายเพราะว่าไร้เดียงสามากๆแล้วก็ปล่อยปละละเลยจนน่าเป็นห่วงที่คิดว่าการที่จะชมผู้นำอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะทำให้เขาบรรลุข้อตกลงได้ค่ะ แต่ว่าตอนนั้นนะคะทรัมป์ก็ประสบความสำเร็จในการได้รับความสนใจจากคนทั่วโลกค่ะแต่คุณโบตันเนี่ยมองว่าสุดท้ายภาพจับมือภาพนี้เนี่ยนะคะเหมือนกับเป็นปาหี่เพราะว่าสหรัฐไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการเจรจานั้นเลยคนที่โกยผลประโยชน์เต็มๆก็คือทรัมป์ต่างหากแถมเป็นการให้ความชอบธรรมกับเผด็จการอย่างเกาหลีเหนืออีกต่างหากสุดท้ายก็ไม่มีอะไรสำเร็จจริงๆสักอย่างไม่ว่าจะเป็นข้อตกลงอย่างเป็นทางการหรือว่าการปลดอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือแถมถ้าเกิดว่าดูสถานะของเกาหลีเหนือเทียบกับก่อนที่ทรัมป์จะเข้ามาเนี่ยนะคะกลายเป็นว่าตอนนี้เกาหลีเหนือแข็งแกร่งซะยิ่งกว่าเคยซะอีกค่ะ อันนี้ก็เป็นกรณีที่คุณโบตันมองการพบเจอของทรัมป์กับคิมนะคะซึ่งก็เป็นภาพที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดเห็นเท่าไหร่นะคะที่เด็ดที่สุดก็คือเรื่องของทรัมป์กับสีจิ้นผิงค่ะในการประชุม G20 ที่ญี่ปุ่นปีที่แล้วถ้าคุณผู้ชมจำได้ตอนนั้นคุณประยุทธ์ของเราไปด้วยนะคะมีภาพถ่ายกระทบไหล่กับทั้งคุณทรัมป์ทั้งปูตินแต่ว่า
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสที่ทรัมป์เนี่ยได้เจอสีจิ้นผิงแล้วโบตันบอกว่าสีจิ้นผิงเนี่ยบ่นให้ทรัมป์ฟังว่าคนสหรัฐออกมาวิพากษ์วิจารณ์จีนเรื่องนู้นเรื่องนี้เต็มไปหมดเลยทรัมป์เนี่ยเข้าใจว่าสีจิ้นผิงอาจจะหมายถึงพรรคเดโมแครตหรือเปล่าที่ว่าจีนทรัมป์ก็เลยบอกสีจิ้นผิงว่าไม่เป็นไรทรัมป์เองเนี่ยก็เป็นศัตรูกับเดโมแครตเหมือนกัน มันมีช็อตเด็ดหลังจากนั้นอีกค่ะ คือบทสนทนาเนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นเรื่องการเลือกตั้งปี 2020 ก็คือปีนี้เลยนะคะ ทรัมป์เนี่ยมีการขอให้สีจิ้นผิงช่วยเหลือตัวเองในการเลือกตั้งปี 2020 ให้ชนะด้วย โดยบอกว่าจีนกับสหรัฐเนี่ยจะมีผลประโยชน์มหาศาลเลยทีเดียวหลังจากที่ ซึ่งหลังจากที่พบกันครั้งนั้นเนี่ยสหรัฐก็อนุมัติซื้อสินค้าการเกษตรจากจีนเข้ามาเป็นการใหญ่ แถมระหว่างบทสนทนานะคะก็มีการพูดเรื่องของชนเผ่าอุยกูร์กันด้วยค่ะ คือจีนเนี่ยมีปัญหาเรื่องสิทธิมนุษยชนกับชาวอุยกูร์ที่เป็นชนกลุ่มน้อยค่ะ ก็คือมีการจับชาวอุยกูร์เข้าค่ายแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นชาวจีน หนังสือของโบตันบอกว่าทรัมป์เนี่ยไปแสดงความเห็นดีเห็นงามด้วยกับสิ่งนี้ บอกสีจิ้นผิงว่าสร้างค่ายกักกันต่อไปเลยทำถูกต้องแล้ว อันนี้ก็เป็นอะไรที่นักสิทธิมนุษยชนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ประเด็นนี้หลังจากที่ มีการออกน้ำจิ้มของหนังสืออันนี้ออกมาเนี่ยจีนก็เพิ่งออกมาประกาศค่ะวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาโฆษกเนี่ยรัฐบาลจีนต้องรีบออกมาประกาศเลยว่าจีนไม่ได้สนใจจะยุ่งอะไรกับการเลือกตั้งสหรัฐนะ รัฐบาลจีนก็พูดแบบนี้ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเรื่องที่โบตันเล่านะคะผ่านเป็นปีแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเห็นได้ชัดแล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐหรือว่าระหว่างทรัมป์กับสีจิ้นผิงเองก็ดีเนี่ยก็ไม่ได้สู้ดีมาตั้งแต่สงครามการค้าตลอดจนโควิด -19 แล้วก็มีการซัดกันไปซัดกันมาค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของทรัมป์ที่ในหนังสือเนี่ยน่าจะมีอีกเยอะมันกำลังวางขายวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยก็
ค่ะ
ไปซื้อได้อาจจะสักพักถึงจะเข้าไทยนะคะ
ค่ะ
เรามาดูเรื่องของคนเขียนกันบ้างค่ะคุณโบตันคนนี้เขาก็มีแผลอยู่พอสมควรนะคะคือเขาเป็นผู้ช่วยของทรัมป์อยู่ปีกว่าๆดูเรื่องความมั่นคงดูเรื่องการต่างประเทศเนี่ยค่ะสุดท้ายก็ทะเลาะกันเรื่องนโยบายต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเหนือหรือว่าการต่างประเทศกับอิหร่านนะคะทรัมป์เนี่ยทวีตว่าไล่โบตันออกแต่ว่าโบตันบอกนักข่าวว่าทรัมป์ไม่ได้ไล่เขาออกเขาเนี่ยเดินไปขอทรัมป์ขอลาออกเองเพราะเขา ขอไปเอง จนกระทั่งเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะทรัมป์โดนเข้ากระบวนการถอดถอนประธานาธิบดีจากสาเหตุที่ไปโทรสัญญากับผู้นำยูเครนว่าจะให้เงินช่วยเหลือกองทัพยูเครนถ้าเกิดว่าผู้นำยูเครนเนี่ยช่วยขุดคุยเรื่องของลูกชายโจไบเดนซึ่งเป็นคู่แข่งในการเลือกตั้งครั้งหน้าโบตันเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นพยานปากเอกที่จะบอกกับสภาว่าทรัมป์เนี่ยเสนอเงินภาษีประชาชนแลกกับผลประโยชน์ของตัวเองจริงหรือเปล่าแต่ตอนนั้นนะคะก็ปรากฏว่าโบตันเนี่ยปฏิเสธไม่ให้การต่อสภาคองเกรสค่ะก็ทำให้ทรัมป์เนี่ยหลุดรอดจากการกระบวนการถอดถอนนี้ไปค่ะเขาเพิ่งจะมาเขียนเรื่องนี้ออกมาเป็นหนังสือคนก็ตั้งข้อสังเกตกันว่าเอ้าแล้วทำไมเพิ่งมาพูดกันตอนนี้ล่ะ แต่ว่าคุณโบตันนะคะก็บอกว่าก็มันจะเลือกตั้งแล้วแล้วก็การเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยจะมาเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะคะก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้ความจริงที่แน่ๆเลยก็คือคุณโบตันที่เป็น ที่ทางสหรัฐเนี่ยก็มองว่าเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็ประกาศเองเลยว่าเขาเนี่ยจะไม่เลือกทรัมป์แน่นอนหลังจากที่เป็นที่ปรึกษามาแล้ว บอกว่าสมัยเดียวเนี่ยยังพอทน แต่ว่าถ้าเป็น2สมัยเนี่ยชาติล่มจมแน่นอน นี่ก็คือคำพูดของโบตันที่เขาก็ทำงานกับทรัมป์มาแล้วก็ออกมาแฉนะคะ หนังสือเรื่องนี้ค่ะ ความยาว 600 หน้า แล้วก็เล่าเรื่องราว 17 เดือนในช่วงแรกของสมัยทรัมป์นะคะ แน่นอนว่ารายละเอียดที่เราฟังมาเนี่ยหนังสือเรื่องนี้ไม่ได้ตีพิมพ์ออกมาง่ายๆเลย ที่ผ่านมาก็คือรัฐบาลทรัมป์เนี่ยพยายามจะทำทุกวิถีทางไม่ให้หนังสือเรื่องนี้ถูกตีพิมพ์ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชม follow Twitter ทรัมป์เนี่ยก็จะเห็นว่าแกทวีตเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ จนกระทั่งเมื่อวันเสาร์ที่ 20 ที่ผ่านมาค่ะศาลกลางสหรัฐเนี่ยตัดสินก็คือเรื่องไปถึงลงถึงศาลแหละว่าปล่อยได้หรือเปล่า เพราะว่าหนังสือเรื่องนี้อาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคง เพราะว่ามีความลับเยอะแยะเลยศาลกลางของสหรัฐตัดสินว่าหนังสือเล่มนี้ปล่อยออกมาได้ แต่ก็เตือนโบตันว่าถ้าเกิดว่ามีใครมาฟ้องว่าเรื่องนี้ทำให้ความมั่นคงของชาติเสื่อมเสียเนี่ยโบตันก็อาจจะถูกตั้งข้อหาอาชญากรรมได้ในภายหลังนะก็คือปล่อยได้แต่ก็ไม่รับรองความปลอดภัยว่าจะโดนดำเนินคดี ถ้าเกิดว่ามีคนมาฟ้องหรือเปล่า แต่ว่าเจ้าตัวคนเขียนก็บอกว่าพร้อมรับทุกอย่างค่ะ
คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ